ไอ้เหี้ยกูแบบ ถ้ากูเป็นมึงนี่เว้ยกูแบบ ไอ้เหี้ย กูตายเลย
เออรู้ไอ้สัส
มึง มึงห้ามลืม spoil เลยเว้ย ถ้าถ้ากูเป็นมึงนะกูตายเลยอะ ตะวัน position นี้เป็นไงดีวะ
โคตรดีเลยพี่
อยู่ที่สูงเหรอวะ
<laughs>
อ๋อ
เหี้ยตามาถั่วไอ้เหี้ย
มึงขี่รถเล่นเอ้ยมึงขี่ยานเล่นสนุกไหม
<laughs>
ตาถั่วไอ้เหี้ย
เหี้ย
ไอ้สัตว์ของไอ้พวก object มันก็เยอะนะไอ้เหี้ย แม่งก็เป็นส่วนมากก็สีนีออนนะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ตอนบินไอ้เหี้ยเรื่องขวางไอ้ไอ้เฟกหลังก็บังอีกไอ้เหี้ย
โคตรตาถั่วเลย
ไอ้วะ
ตาถั่วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอฟเฟกต์บังไอ้เหี้ยแพ้อาทิตย์ก็มาอีกโอ้ยแค่ครบทุกอย่างเลย
ตะวัน
ตามตรงไอ้เหี้ยไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรหรอก ไม่เกี่ยวเหี้ยเลย
ไหนวะ
เอ้ยกูละท้อไอ้เหี้ย
เฮ้ยเมาส์ไอ้เหี้ยเมาส์ค้างไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยยังไม่เห็นอีกไอ้
โอ้ยเมาส์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยใส่ตรงใส่ตา
เยี่ยมไปเลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูเราจะต้องจะกูรอแข่งไงเนี่ย
ไอ้เหี้ย Pani เห็นยังเห็นยัง
ไอ้เหี้ย
เห็นยังเห็นยัง
อยู่แล้ว เดี๋ยวตัวเองไอ้สัตว์มึงมองกูไม่เห็นเลย
บอกแล้วมึงกัดตายหักคอมึงได้เลย
ไอ้เหี้ย
กูรอแข่ง
ไม่เลยนะคือผมกูก็แดงหมวกมึงก็แดง
ไอ้เหี้ยกูรอแข่งไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ย ทำไมกูไม่มีเลย